สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขความฝันของมาดามเลนะครับ มาดามเลเพิ่นกับเป็นคนฝันแม่นอีกท่านหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวมาติดตามความฝันนำกันนะครับก็มาตีความฝันนำกันด้วยครับเดี๋ยว ว่ามาดามเพิ่นฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวเลขแบบไรนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับ ผู้ใดเข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อก็เป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับแอดมินก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณล่วงหน้านะครับ มาตามความฝันนะครับกับมาดามเลด้วยกันนะครับ
เลขเด่นเพิ่นแหล้ว
เลขเล่ามีบอ FC ถามหา FC อยู่ในไลฟ์สดถามว่ามีเล่านำบอ
เลขลาวบ่
ของมาดามไหมค่ะ
เลขลาวมักศูนย์น่ะ
อ๋อ เลขเราวันนี้มาดามชอบเลขศูนย์
แม่นมั กศูนย์เบิ่งเด้อศูนย์ก็สิมี04 05 06
ค่ะ
จ้ะ
04 05 06 นะคะ
ปากกาจดไว้ด้วยครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับ
จ้ะ
มาดามให้
บัดนี้
มัก 0
จ้ะมักศูนย์
03
แม่น
04
อัน บ่ค่ะ0
04 05 06
04 05 06
อ๋อ04 05 06ครับ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วการนั้นไอ้กัน4
ค่ะ
แล้วก็มี42 44จ้ะ
42แล้วก็44 กัน 4วสันพี่น้องนะคะ
แม่นผู้ แม่นผู้ใดมักเบิ้ลก็44
ใครชอบเบิ้ลก็จะเป็น44เอาเดี๋ยวเขียนตัวเลข
จ้ะ
ตรงกับแม่หน่อยพอดีด้วยเด็กซีซี
ให้ FC เบิ้งน้ำนะคะพี่น้อง
เลขลาว
ครับ อันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับในวันที่ 19 สิงหานะครับ
จ้ะ แม่น สูตรคุณยายอันถ้าเบิ้ลจับลงมาใส่กัน เพิ่นของเพิ่น44ก็มีบ่ฮึ
ครับ มีครับ
4
44 กับ 22 แม่หน่อยให้ครับ
บ่
ป้าเล
แสดงว่าตรงกันอยู่นะครับเนาะ
ขชนกันพอดี
จ้ะ
เขียนอันเล่าให้ FC ให้นะ
ส่วนกันกับแม่น้อยผมยังให้เพิ่นจดเอานะครับ เพราะว่า
จดให้นะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็จะแปลมาตามความฝันของ มาดามนะครับ
จ้ะ
04 05 06 กันไว้ก็คือ 44
อืมจ้ะ
ครับ
เลขลาว
ครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ
พี่น้อง04 05 06ว่าซั่นนะคะ
จ้ะ
ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น 44 จำง่ายๆนะครับ
มักศูนย์แม่นบ่ค่ะมาดาม
44 จ้ะแต่ว่ามักศูนย์
เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ตั้งกล้องกันสักหน่อย เอาแบบขาต่ำแล้วสำบายเลยแบบนี้
เอามานี่มาตามความฝันของมาดามนะครับ
จ้ะ
บอกความฝันให้ฟังหน่อยครับ
อัน ฝันบ่ค่ะ
ครับ
ฝันหลังเลขออกแล้วเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
ได้อุ้มเด็กน้อย
จ้ะ ฝันว่าอุ้มเด็กน้อย
ไปอุ้มเด็กน้อย จะได้ค่ะบัดนี้
ฝันว่าอุ้มไอ้เด็กน้อยผู้ชาย
ค่ะ
ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยผู้ชายฝันว่าอุ้มอยู่สองครั้งเด้
ครับ
ที่แรกนั่นอุ้มครั้งแรกนั่นก็วางแล้วไว้ แล้วบัดที่นี่ลืมไปหาทำนั่นทำนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว เลยลืม
ลืมเด็กน้อยนั่น
เออลืมลูกเลยกลับไปเอาอีก
แต่ว่าก็เจอคือเก่าแม่นบ่ยังเห็น
แม่นจ้ะก็เด็กน้อยคนนั้นก็อยู่ หม้องเก่าอยู่
อืม ครับ แสดงว่าบ่เสียเนาะ
บ่จ้ะ ก็เลยว่าหนึ่ง
หนึ่งหยัง
ฮะ
หนึ่งหยัง
แต่ว่าเจ้าของอั่นมัก คิดบ่ คิดมัก11
อ๋อมัก11ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
แม่น
ตามที่เคยตีมาจะเป็นลักษณะนี้แม่นบ่
แต่ว่าจั่งใดก็ต้องมีหนึ่ง
จังไดก็ต้องมีหนึ่ง
หนึ่งนี่ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย อีหลีเดะเห็นบ่คือจั่งอั่นเราเคยฝันที่ผ่านมาเนาะฝันเห็นอั่นบักสีดาอิหยังกลมๆยกมือแม่นบ่
รัฐบาลไทย ค่ะ
เป็นศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าไปกับผู้หญิงสามคนเห็นบ่สาม
ค่ะ
สามศูนย์
มา บัดทีนี้งวดนี้นี่งวดที่สาม
ครับ
ที่มาถ่ายเนาะฝันเห็นเด็กน้อยฝันว่าอุ้มเด็กน้อย ก็ต้องมีหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามั่นใจ
มาดามตีวันหนึ่งมันใจหนึ่ง
แม่นแม่นหนึ่ง
ปกติมาดามก็เคยฟันแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
แต่ว่าคิดว่าจะล่าง
ปกติเคยฟันแม่นๆบอกให้ฟังหน่อยครับ
แม่นแม่น
ที่ฟันว่าได้ตีแบบได้เป็นโตตรงๆคุณนะครับ
ตีส่วนมากมันก็ตีบ่ค่อยอันนี้เนาะเว้าถึงว่าแต่ว่าถ้าคือแบบว่าเลขเด่นนี่สมมุติว่าเออไปกันสามคนจั่งซี้สามจั่งซี้นะ
ครับ ครับอืม
ถ้าเด็กน้อยจั่งซี้ก็หนึ่งจั่งซี้นะ
ครับ
คือมันจะติดตลอดแหมหมายถึงว่าจะมีตัวนั้นน่ะ
ครับ
มีเลขตัวนั้นตลอด
ค่ะ
ตาม มาดามตีเป็นตัวใดก็ครับสำหรับ
อัน
ความฝัน
ตี11แหล้ว
11
จ้ะ
ตีง่ายๆโอ้บ่เปลืองเงินตัวแบบนี้
ตีง่ายๆเลยบ่คิดบ่คิดยากเดะบ่คิดยากเดะ
ครับ บ่ครับ
แม่น
<laughs> เด็กหน่อยจะได้กันหนึ่ง
อืม
แม่นเพราะว่าก็สิตี11นั่นกลับไปเอาสองครั้งแหม
ไปสองเทื่อ
แม่น
ก็เลยว่ามีเลขหนึ่งนี่สองโต
ครั้งแรก ก็เห็น เด็กน้อยอยู่หั้นครั้งที่สองก็ยังแบบอยู่นั่นอยู่จั่งซี้นะ
ไปเทื่อแรกเด็กน้อยก็เห็น
แม่นจ้ะ
ไปอีกรอบนึงยังเห็นอีก
แม่นก็เห็น ก็เลยก็แต่ว่ารอบสองนี่อุ้มเอา
ก็เลยว่าเป็น 11บ่ ฮะ
รอบสองนี่อุ้มเอา
เจ้าของอุ้มเอา แม่นก็รอบแรกก็อุ้มคือกันอุ้มแต่ว่าวางไว้คล้ายๆว่าอุ้มแล้วมาคาเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ แล้วบัดทีนี้อั่นรอบสองนี่โอ๊ยลืมลูกอิหยังประมาณนี้จั่งซี้แหมจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ลืมลูกจั่งซี้นะเลยกลับไปเอาก็เลยอุ้ม
ลืมลูกก็เลยกลับไปเอา
แม่น
แสดงว่าได้อุ้มเอาได้พี่น้อง
ก็เลยอุ้มจั่งซี้นะก็เลยตื่นเลยจั่งซี้นะก็เลยคิดว่าต้องมีหนึ่งแน่นอนจั่งซี้นะแต่ว่าเจ้าของอั่น
ค่ะ อ่ะ
ตีแล้วก็เลขในสูตรหนึ่งหนึ่งมันชนกัน งวดก่อนนี่ก็บ่ได้สังเกตเนาะก็คันแต่มัก34 37อิหยังของเจ้าของไปแม่นบ่ เลขสูตรอั่นอีกสูตรหนึ่งนั่นเลขหกมันสิมาบนกับล่างชนกัน
อีกสูตรหนึ่ง
แล้ว แม่นแล้วบัดทีนี้เจ้าของเลยไปสังเกตว่ารอบนี้อะ หนึ่งมันชนกันบนล่าง
ก็เลยว่าสูตรที่มันเข้านี่ก็เลยเอาจับมาเก่งใส่กันพร้อมกับฝันแม่นบ่ค่ะ
ก็เลยคิด จ้ะแม่น ก็มาเก็งใส่กันกับฝันรอบนี้
บัดนี้ตัวเลขที่ได้มาน่ะคือมีหนึ่ง
แม่นจ้ะหนึ่ง
อ่ะลองพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าถ้าผู้บ่มัก11ก็16 15ไปแบบนั้น16 15 19
งวดนี้
แม่นจ้ะ
ก็จะเป็น16 15 แล้วก็ 19
ที่แน่ๆมันใจหนึ่งมา
หนึ่งแม่น
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ครับ
แม่นหนึ่งนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าฝันน่ะ
ครับ
สังเกตว่าเจ้าของฝันมาเรื่อยๆคือหลังหวยออกเดะ
ค่ะ
คือแบบว่าตอนกลางคืนมาจั่งซี้จะฝันนะ
14บ่แม่นบ่ครับ15เลยแม่นบ่
ฮะแม่นบ่ ตีช่วยกันแหน่
ครับ
แต่ว่าผู้ข้าก็ตี 11แล้วกลับไปอุ้มเอาผู้ชาย
ผู้หญิงคือผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายกลับ
อ๋อ
ครับ
ไปอุ้มเอาสองครั้งนะเจ้าของเลยคิดว่าต้อง11
อืม
11
ให้เจ้าของตีบ่เจ้าของก็ตี611 411จ้าแม่นมึงเด้อ411
ผู้ชายบ่หากับหกได้เนาะ
511 611ถ้าตีตีบ่ไปไสเดะเพราะว่า
411
ครับ
4นี่ก็เจ้าของแม่นบ่ล่ะ
ครับ
511 611
ผู้ชายก็นำห้านำหก
อืม
ค่ะ
411 511 611แบบนั้นบ่
เอาใส่หลักร้อยได้บ่ครับ
แต่ว่ามันมั่นใจนี่แบบ มั่นใจเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์
แสดงว่ามาดามมักเด็กเบิ่นตอนนี้
แม่น
<laughs> ครับ 411 511
จ้า
ครับ
แล้วก็611ผู้ชายนำห้านำหกบ่ถ้าสมมุติว่าผู้ใดจะตีหลายไปจั่งซี้นะ
ครับ โอ้แสดงว่า ตีเป็นตัวนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
โทษมาดามอายุเท่าใดคนฝัน
อายุ47ปี
47
โอ้เลขงวดที่แล้ว
จ้า
ฮะ
ตัวนี้ อย่าบอกเด้อว่า
47 ปี
ตรงกับ
เจ้าของ
อายุ
แม่หน่อยอีก
อุ้ม
สิมา
เจ้าของมาอุ้มเลย
ค่ะ
ครับ แต่ว่าได้อุ่มนะครับเนาะ
เราก็ เนาะ เอาเป็นเลขเด่นนี่คักๆนี่หนึ่ง
หนึ่งมา
ติดหนึ่งแม่น
ครับ
แต่ว่าหนึ่งสิมา
ตีจากความฝันนะครับ
จ้ะ
บ่แม่นจากสูตรนะครับเนาะฝันเนาะตีจากความฝัน
ฝันแล้วก็ในสูตรที่เจ้าของไปเบิ่งนั่นบนล่าง
ครับ มีตำราเบิ่งบ่ครับ มีอยู่แม่นบ่
อันใดก็ค่ะ
ตำราในความฝันน่ะมีได้เบิ่งบ่ครับ
อันบ่ค่ะบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งซ้ำ
อืม
คือแบบใกล้ๆวันพู้นล่ะ
ครับ เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าที่แน่นอนน่ะคือแบบว่าเจ้าของคิดว่าต้องมีหนึ่งจั่งซี้นะ
ครับ อันนี้เป็นความฝันต่องวดป่ะครับ
ผมจะเดินนี่จะเดินเลยนะ
จ้ะฝันต่องวด สังเกตมานี่สามนี่งวดที่สามเนาะ
ครับ
คือจั่งอั่น สิเป็นแบบว่าปริศนามานะ แต่ก่อนน่ะ ฝันนี่สิมาบอกเป็นตัวแต่ว่า ใกล้เข้าพรรษานี่คือเงียบผู้นี่งงแหม
เป็นยังไงบ่ครับ
แต่ก่อนน่ะจะแบบว่าจะได้เป็นตัวมาหมายถึงว่าฝันบอกเป็นตัวเป็นตัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ฝันแบบว่าฝันเป็นปริศนาคือจั่งฝันได้
ค่ะ
อั่นอิหยังก็ได้ผลไม้อิหยังซี้นะได้แบบคือบักสีดากลมๆแม่นบ่ตอนที่
ครับ
ค่ะ
ออก
เพิ่นให้ตีเอาบ่ครับ
573 แล้วก็มาฝันอิหยังผู้หญิงสามคนแม่นบ่ก็มีสามครั้งก่อนนั่น
งวดที่แล้วเข่าสามงวดที่นี่มีหนึ่ง
เนาะ จ้ะแม่นมีหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ ให้จับจุดไว้เนาะเพราะว่า
แม่น
เวลาฝันเห็นหยังนี่ที่เป็นตัวรักไว้ก่อน
จ้ะ
แต่ว่างวดที่แล้วมันบ่เข้าคู่ซื่อๆ
จ้ะ
ค่ะแต่ว่างวดนี้ตัวรักก็จะเป็นหยังเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
โอ้ตัวรักเป็นหนึ่งค่ะพี่น้อง
เอ๊ ยเฮาก็แล้ว คุณเห็นไหมคุณอ้วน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  เอ้ย
อ๋อเป็นแนวทางที่มาดามเพิ่นตีให้นะครับเพิ่นก็ตีแบบนี้นะครับ
อืม
ตีง่ายๆเพิ่นว่าบ่ต้องตียาก
โอ้ จ้ะ
เป็นฝันต่องวดบ่ครับมาดาม
จ้ะแม่น คือหลังหวยออกนี่จะฝัน
ครับ ก็พิจารณาไว้นะครับถ้าฝันต่องวดมักจะแม่นยำนะครับส่วนมากเพิ่น
อืม เนาะ ติด
มักว่าจะแม่นยำนะครับ แต่ว่าตีง่ายๆเพิ่นตีง่ายๆนะครับสำหรับตัวตีจากความฝันนะครับเพิ่นตีให้ถือไว้เนาะครับเนาะ11นี่เนาะครับเนาะ ถ้าจับ3ตัวนะครับ จะเอา4มาใส่หรือจะเอา5นะครับ มี411 511 611นะครับ อันนี้เป็นความฝันของมาดามเล่ด้วยครับเด้อผู้ใดตีเป็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์มาบอกให้ด้วยครับเด้อเพื่อแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ จาก
ตามค่ะ FC
ความฝันนะครับของมาดามเล่นะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวไปตามกันอีกที่หนึ่งโค้งสุดท้ายนะครับ
มาดาม
จ้ะ